สวัสดีค่ะ กลับมาเจาะลึกประเด็นน่าสนใจกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องสถานการณ์ล่าสุดของ Rocket Lab ค่ะ ดูเหมือนว่ากำลังเจอความท้าทายหลายอย่างเข้ามาเหมือนกัน แต่ในขณะเดียวกันก็อาจจะมีโอกาสใหม่ๆ เกิดขึ้นได้ ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้มาจากบทวิเคราะห์ใน YouTube ที่ให้มุมมองน่าสนใจทีเดียวค่ะ
ใช่ครับ สถานการณ์ของ Rocket Lab ตอนนี้นี่ เรียกว่าน่าจับตามากครับ โดยเฉพาะเรื่องสัญญาใหญ่ ๆ ที่หลายคนคาดหวังไว้เนี่ย ดูเหมือนจะยังไม่มาตามนัดเท่าไหร่ แต่ก็มีแนวทางใหม่ ๆ ที่อาจจะเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย เดี๋ยวเรามาลงรายละเอียดกันครับ
ค่ะ ถ้าเริ่มจากภาพรวมก่อนนะคะ Rocket Lab เนี่ยเคยมีตัวเลขงานในมือหรือ Backlog ที่เพิ่มขึ้นเยอะเลยนะคะ ตอนได้สัญญาจาก Space Development Agency หรือ SDA มูลค่าประมาณ 500 ล้านดอลลาร์สำหรับสร้างดาวเทียมติดตามขีปนาวุธ 18 ดวง
ครับ สัญญานั้นใหญ่มากทำให้ backlog โตขึ้นเยอะเลย
ใช่ค่ะ แต่หลังจากนั้นตัวเลขนี้กลับค่อนข้างนิ่ง ๆ อยู่แถวแถวพันล้านดอลลาร์ มาประมาณ 5 ไตรมาสแล้วนะคะ ทั้งที่จริง ๆ หลายคนก็คาดว่าสัญญาล็อตต่อไปหรือ tranche ใหม่จาก SDA เนี่ย น่าจะเข้ามาช่วยดันตัวเลขนี้ขึ้นไปอีก
ประเด็น backlog ไม่โตเนี่ยสำคัญนะครับ คือมันอาจจะเป็นสัญญาณบางอย่างเกี่ยวกับการเติบโตในอนาคตได้ การรอสัญญาใหม่จาก SDA ก็เลยกลายเป็นเรื่องที่คนจับตามองเป็นพิเศษเลยครับ ว่าจะได้มาเมื่อไหร่ จะช่วยให้กลับมาโตได้ไหม
แต่ล่าสุดก็เหมือนจะมีข่าวที่ไม่ค่อยดีออกมานะคะ คือ SDA เขาประกาศเลื่อนการเปิดรับข้อเสนอสำหรับดาวเทียมล็อตต่อไป พวก Sigma Lambda Epsilon นะคะ เลื่อนออกไปก่อน
อ้าว เลื่อนเหรอครับ
ค่ะ เขาให้เหตุผลว่าต้องรอแนวทางเรื่องงบประมาณเพิ่มเติมก่อน ซึ่งอันนี้ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่สำหรับ Rocket Lab ที่น่าจะหวังกับสัญญานี้อยู่พอสมควรเลยค่ะ
ครับ ผลกระทบก็ค่อนข้างชัดเจนเลยนะ คือรายได้ก้อนใหญ่ที่คาดหวังไว้ก็อาจจะช้าออกไปอีก แต่ยังไม่หมดแค่นั้นนะครับ มีอีกโครงการหนึ่งที่ Rocket Lab สนใจมากเหมือนกันคือ Mars Sample Return หรือ MSR
อ๋อ ภารกิจไปเก็บตัวอย่างจากดาวอังคารกลับมาโลกใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ซึ่ง Rocket Lab เขาก็เสนอตัวเข้าไปนะ แบบว่าเสนอแนวทางที่ถูกกว่าแบบเดิมหลายพันล้านดอลลาร์เลยด้วยซ้ำ
แต่เหมือนโครงการนี้ก็เจอปัญหาเหมือนกันนะคะ เพราะมีข่าวว่าข้อเสนองบประมาณเบื้องต้น หรือที่เรียกว่า skinny budget ของ NASA จากรัฐบาลชุดใหม่เนี่ยเสนอให้ตัดงบ MSR ออกไปทั้งหมดเลย
โห ตัดหมดเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็ไม่ใช่แค่ MSR นะคะ โครงการใหญ่อื่น ๆ อย่างจรวด SLS สถานี Lunar Gateway ยาน Orion ก็โดนเสนอตัดไปด้วยเหมือนกัน คือแม้ว่างบสุดท้ายต้องผ่านสภาคองเกรสก่อนก็จริงนะคะ แต่การโดนเสนอตัดแบบนี้ตั้งแต่แรก มันก็เป็นสัญญาณที่ อืม น่ากังวลไม่น้อยเลยค่ะ
ถูกต้องครับ ถึงจะต้องผ่านสภาแต่การถูกตั้งธงมาตั้งแต่แรกแบบนี้ มันก็ส่งผลต่อความเชื่อมั่น แล้วก็สะท้อนความไม่แน่นอนเชิงนโยบายที่บริษัทอย่าง Rocket Lab ต้องเจอเลยครับ
ทีนี้มีเรื่องใหม่เข้ามาอีกค่ะ คือแนวคิด Golden Dome เป็นระบบป้องกันขีปนาวุธบนอวกาศที่อาจจะเป็นโครงการริเริ่มของรัฐบาลชุดใหม่
Golden Dome
อาจจะ 400 ถึง 1,000 ดวงเลยค่ะ
โอ้โห เรื่องนี้ยิ่งซับซ้อนเข้าไปใหญ่เลยครับ คือมันก็มีคำถามตามมาว่า เอ๊ะ การที่ Golden Dome โผล่ขึ้นมาเนี่ย มันเกี่ยวข้องกับการชะลอโครงการเดิมของ SDA หรือเปล่า แล้วก็มีการพูดถึงความสัมพันธ์ระหว่างอีลอน มัสก์กับโดนัลด์ทรัมป์ด้วยว่าอาจจะมีผลหรือเปล่า ซึ่งอันนี้เราก็ต้องระวังนะครับ เป็นแค่การวิเคราะห์จากแหล่งข่าว
ใช่ค่ะ เป็นแค่การตั้งข้อสังเกตในแวดวงเท่านั้น
ครับ แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่า SpaceX เขาก็ทำผลงานให้ภาครัฐได้ดีมาตลอดนะครับ แต่ในมุมของอุตสาหกรรม การมีผู้เล่นหลายราย การแข่งขันมันก็ยังจำเป็นอยู่ดี เพื่อป้องกันการผูกขาด
แถม Golden Dome เนี่ยว่ากันว่าอาจจะไปไกลกว่าแค่การติดตามขีปนาวุธนะคะ อาจจะรวมถึงการติดอาวุธบนอวกาศเพื่อยิงสกัดเลยด้วย ซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นจริงนี่โอ้โห เรื่องใหญ่เลยนะคะ
ครับ เป็นประเด็นใหญ่มาก แต่แม้จะมีข่าวที่ดูท้าทายเยอะนะครับ ถ้ามองอีกมุมหนึ่ง ถ้าโครงการ Golden Dome มันเกิดขึ้นจริง ด้วยงบที่ว่ากันว่าอาจจะสูงถึง 25,000 ล้านดอลลาร์เนี่ย แบ่งเป็นส่วนเซ็นเซอร์ โครงสร้างพื้นฐาน ตัวสกัดกั้น มันก็อาจจะเปิดโอกาสใหม่ให้ Rocket Lab เข้าไปรับงานในส่วนที่ตัวเองถนัดได้เหมือนกันนะครับ ไม่จำเป็นต้องได้ทั้งโครงการ
อ๋อ จริงด้วยค่ะ คือถึงไม่ได้สัญญาก้อนใหญ่จาก SDA หรือ MSR แต่ก็อาจจะมีช่องทางจาก Golden Dome แทน แล้วจริงๆ Rocket Lab เองก็ไม่ใช่หน้าใหม่นะคะ เขามีผลงานพิสูจน์ตัวเองมาแล้ว อย่างภารกิจ Capstone ที่ส่งยานไปโคจรรอบดวงจันทร์ได้สำเร็จ
ใช่ครับ อันนั้นเป็นผลงานที่ชัดเจนมาก
แล้วที่สำคัญคือ เขากำลังพัฒนาแพลตฟอร์มดาวเทียมโฟตอนของตัวเองอยู่ด้วย ซึ่งอันนี้มีศักยภาพที่จะสร้างรายได้ประจำแบบไม่ต้องพึ่งสัญญารัฐอย่างเดียว บวกกับตลาดอวกาศนานาชาติ ที่ตอนนี้หลายประเทศก็อยากมีดาวเทียมเป็นของตัวเองมากขึ้น
เห็นด้วยครับ และก็ยังมีธุรกิจปล่อยจรวดอิเล็กตรอนที่ยังไปได้ดีอยู่นะครับ โดยเฉพาะความต้องการจากการทดสอบระบบป้องกันขีปนาวุธความเร็วสูง หรือไฮเปอร์โซนิก พวกโครงการ HASTE อะไรพวกนี้ก็ยังต้องการใช้จรวดของ Rocket Lab อยู่ สิ่งเหล่านี้มันก็แสดงให้เห็นว่าบริษัทเขาไม่ได้พึ่งพารายได้จากทางเดียว ยังมีความสามารถในการปรับตัว หาช่องทางอื่น ๆ ได้ ซึ่งอันนี้น่าจะเป็นจุดแข็งสำคัญเลย ท่ามกลางความไม่แน่นอนพวกนี้ครับ
ค่ะ สรุปแล้วสถานการณ์ของ Rocket Lab ตอนนี้ก็ดูเหมือนจะมีความไม่แน่นอนสูงนะคะ ทั้งเรื่องสัญญา SDA ที่เลื่อนออกไป อนาคตของ MSR ที่ยังคลุมเครือ แต่จากที่เราคุยกันมาก็พอจะเห็นว่าบริษัทเขาก็มีจุดแข็ง มีความสามารถในการปรับตัว แล้วก็อาจจะมีโอกาสใหม่ๆ รออยู่เหมือนกัน ไม่ได้มีแต่ข่าวร้ายซะทีเดียว
ครับประเด็นที่น่าคิดต่อหรือเป็นคำถามทิ้งท้ายก็คือว่า ในยุคที่นโยบายมันเปลี่ยนเร็ว โครงการใหญ่อย่าง Golden Dome อาจจะเข้ามาเปลี่ยนภาพเดิมๆเนี่ย บริษัทอย่าง Rocket Lab อาจจะต้องปรับกลยุทธ์ในเชิงรุกมากขึ้นหรือเปล่า คืออาจจะต้องลดการพึ่งพาสัญญารัฐบาลก้อนใหญ่ๆ แบบเดิมลง แล้วหันไปเร่งสร้างธุรกิจจากแพลตฟอร์มจากบริการของตัวเอง ให้มันเร็วขึ้น แข็งแรงขึ้นกว่าเดิมไหม อันนี้น่าจะเป็นโจทย์ใหญ่ที่น่าติดตามอย่างยิ่งเลยครับ